สวัสดีค่ะ ดิฉันมีความภูมิใจที่จะนำเสนอเรื่องราว ความเข้มแข็งของชุมชน ภายใต้โครงการประสานพลังปัญญาเพื่อจัดตั้งการเรียนรู้ชุมชน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ก่อนอื่นเรามาทำการศึกษากันก่อนนะคะ ว่าเราจะเดินทางมาตำบลบางซ้ายกันได้อย่างไร ตำบลบางซ้ายอยู่ห่างจากอำเภอเสนาเพียง 14 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวเพียง 10 นาที ก็จะถึงที่ตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลบางซ้าย สภาพทั่วไปของตำบลบางซ้าย สังเกตได้จากวินาทีแรกที่เข้าสู่ตำบลบางซ้ายก็คือเป็นพื้นที่นา ประชากรส่วนใหญ่มีอาชีพในการทำนา และรายได้ของประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่นี้มาจาก การขายพืชผลผลิตทางการเกษตร ข้อมูลทั่วไปของตำบลบางซ้ายมีดังต่อไปนี้ค่ะ ในด้านการปกครองของตำบลบางซ้าย อยู่ภายใต้การบริหารจัดการขององค์การบริหารส่วนตำบลบางซ้าย โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางซ้าย คือนายพิสุทธิ์บำรุงเขต และรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล2ท่าน คือ 1 นายชะลอไทยประกอบ 2 นายสำเริงสุขทรัพย์ศรี เลขานายกองค์การบริหารส่วนตำบล1ท่าน ชื่อนายวีรวัฒน์สิทธิพัฒนกุล และในส่วนของข้าราชการประจำ โดยปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นายอภินันท์เพชรโชติ นโยบายหลักขององค์การบริหารส่วนตำบลบางซ้ายของเราคือ ยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนให้เกิดเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง มีสุขภาพที่ดี เกิดการรวมกลุ่ม มีการรักษาทรัพยากรท้องถิ่น และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
1. ตั้งกลุ่มแกนนำดำเนินโครงการ 2. พัฒนากรและทีมแกนนำลงพื้นที่ประสานงานกับสมาชิกในชุมชน เพื่อค้นหาปราชญ์ประจำหมู่บ้าน เพื่อสร้างกลุ่มพลังปัญญา ซึ่งในที่สุดเราจึงได้ปราชญ์ประจำตำบล ได้แก่ 1. คุณชลอ 2. คุณเทพ 3. คุณยอด 3. ประชุมวางแผนพัฒนาองค์ความรู้ในชุมชน 4. ศึกษาดูงาน 5. รวบรวมข้อมูล และถอดบทเรียนองค์ความรู้ด้านต่างๆ 6. สรุปบทเรียนและทดลองนำความรู้ถ่ายทอดสู่ชุมชน 7. เปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ 8. วางแผนจัดทำกลุ่มและขยายเครือข่าย
ภายใต้โครงการประสานพลังปัญญา เพื่อจัดตั้งการเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ขอแนะนำให้รู้จักคุณชลอไทยประกอบ ผู้เป็นแกนนำหมอดินอาสาในตำบลบางซ้ายของเรานะคะ แรกเริ่มเมื่อปีพ.ศ. 2544 คุณชลอไทยประกอบได้รับคัดเลือก เพื่อเข้าร่วมอบรมหมอดินอาสาของกรมพัฒนาที่ดิน เพื่อนำความรู้มาใช้ในการ พัฒนาดินของตำบลบางซ้าย แล้วก็หลังจากนั้นคุณชลอก็ได้นำความรู้ที่ได้มาเผยแพร่ภายในตำบล โดยได้คัดเลือกแกนนำประจำหมู่บ้านหมู่บ้านละ1คน มาเป็นหมอดินอาสา โดยหนึ่งในนั้นคือลุงเทพ ลุงเทพได้นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการทำนาด้วยปุ๋ยน้ำชีวภาพ จากหมอดินเราขอเสนอลุงยอดผู้เป็นหัวหน้ากลุ่มทำนาผักบุ้งผักกระเฉดด้วยปุ๋ยน้ำชีวภาพ ในตอนแรกลุงยอดทำนาผักบุ้งโดยใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งต้นทุนจะสูงมาก และหลังจากที่ลุงยอดได้ร่วมเป็นเครือข่ายหมอดิน จึงลอง นำปุ๋ยน้ำชีวภาพมาใช้ในการทำนาผักบุ้งแทนปุ๋ยเคมีดู ก็ทำให้ลดต้นทุนการผลิตลงได้จำนวนมาก แล้วก็เป็นการรักษาสภาพน้ำและดินให้อุดมสมบูรณ์ รวมถึงคนในชุมชนก็ได้บริโภคผักที่ปลอดสารพิษ
ตำบลบางซ้ายของเรามีอาชีพหลักคือการทำการเกษตร ดินซึ่งเป็นแหล่งทรัพยากรที่สำคัญ พวกเราเห็นความสำคัญของดิน เราจึงดูแลรักษาดินของเรา ด้วยการเริ่มต้นจากหมอดิน แล้วแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การทำการเกษตรด้วยปุ๋ยน้ำชีวภาพ เพื่อรักษาคุณภาพดินของเรา จึงทำให้เราต้องศึกษา การทำการเกษตรด้วยวิธีการใช้ปุ๋ยน้ำชีวภาพ ด้วยกระบวนการดังต่อไปนี้
ตำบลบางซ้ายยังมีปราชญ์อีกหลายท่าน อันเป็นทรัพยากรของแผ่นดิน พวกเรามีความมุ่งมั่นจะค้นหาเพื่อดำรงองค์ความรู้ อันเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นไว้ในระยะยาวต่อไป